มีลูกค้าถามว่ามีน้ำตาลทางด่วนไหมนะคะมีนะคะ ลูกค้าตัวนี้นะคะ ลูกค้าเป็นน้ำตาลบวกแม็กด้วยนะคะ น้ำตาลทางด่วนนะคะ ลูกค้าเป็นฮอร์โมนที่ให้พลังงานกับพืช ฉีดปุ๊บพืชสามารถกินได้เลยไม่ต้องสังเคราะห์แสงนะคะ ลูกค้าหลักๆของน้ำตาลทางด่วนนะคะ ลูกค้าใช้ช่วงไหนได้บ้างลูกค้า หลักๆก็คือฟื้นต้นทำใบนะคะ ไม่ว่าจะโดนน้ำท่วม หรือว่าใบเหลืองใบงอพืชฉีดปุ๊บพืชกินเลยนะคะ ลูกค้าสามารถ เพิ่มพลังงานให้พืชได้ทันที อีกช่วงหนึ่งที่น้ำตาลทางด่วนน่าใช้นะคะ ลูกค้าก็คือช่วงที่ก่อนเก็บเกี่ยว สร้างลูกนะคะ ลูกค้าขยายลูกนะคะ ลูกค้าหวานกรอบได้เลยนะคะ ลูกค้าจริง ๆ น้ำตาลนะใช้ได้ทุกช่วงอยู่แล้วนะคะ แต่หลักๆอ่ะฟื้นต้นทำใบแล้วก็ขยายลูกหวานกรอบได้นะ ลูกค้าแต่ตัวนี้นะคะ เป็นน้ำตาลบวกแม็กด้วยใครที่มองหาน้ำตาลทางด่วนลูกค้าที่สำคัญนะคะ ลูกค้าเรามีเลขรอสอจากกรมวิชาการเกษตรเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าลูกค้าหนึ่งขวดผสมน้ำได้ถึงพันลิตร เดี๋ยวเราทำตะกร้าให้ลูกค้าสามารถจิ้มในตะกร้าได้เลยนะคะ